สวัสดีครับ อยู่กับช่องช่างติ๊กโมเดลนะครับ วันนี้ก็จะเอารถแมคโครนะครับ รถไถนะครับ มาทำคลิป ขุดโคกหนองนานะครับ ตอนนี้ก็ให้แมคโครนะครับ ขุดทำที่เอารถไถลงก่อนนะครับ วันนี้ รถไถของเราครับ เอารถสิบล้อพ่วงนะครับ แต่ยังไม่มีพ่วงครับก็เลย ให้เขาพ่วงรถไถมาลงหน้างานให้นะครับ ก็คลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปรถสิบล้อวิ่งดินนะครับ ก็ยังไงก็ติดตามกันไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้เอาเป็นลากรถไถไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า เป็นงานขุดโคกโคกหนองนานะครับ จะเอารถสิบล้อนะครับ วิ่งโคกหนองนาให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเอารถไถทำระดับก่อนนะครับ คลิปนี้ก็จะลงให้ดูเป็น อี พี นะครับ ก็ประมาณสักสอง อี พี นะครับ กับงานโคกหนองนานะครับ ตอนนี้ก็ลงมือแล้วนะครับ ขุดตามระดับที่ไม่ที่รถไถนะครับทำระดับไว้เลยนะครับนี่นะฮะ เป็นคลองยาวๆครับโคกหนองนานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเอาไว้ถมดินนะครับตรงนี้ เดี๋ยวจะเอาสิบล้อครับมาทอยดินครั้งแรกนะครับคลิปหน้าครับอย่าลืมติดตามดูกันนะครับ ครับตอนนี้ก็ขุดมาได้ เยอะแล้วนะครับ จากงานโคกหนองนาของเราครับ หลังจากที่ขุดคลองได้รอบแล้วก็ จะออกสิบล้อนะครับทอยดินนะครับ เดี๋ยวมารอดูตอนใกล้ขุดเสร็จเลยนะครับ ครับตอนนี้ก็ปั้นคูข้างๆนะครับก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เหลือเก็บมุมสุดท้ายนะครับก็จะได้เอา สิบล้อครับมาวิ่ง ทอยดินแล้วนะครับ เราจะเจาะบ่อประมาณนี้นะครับตรงนี้ครับเจาะให้ลึกๆนะครับตรงนี้ เพื่อเอาดินไปถมตรงนั้นครับเป็นโคกครับเอาไว้สร้างบ้านครับ ก็จะทำให้เหมือนของจริงที่สุดนะครับ เป็นมุมสุดท้ายแล้วครับเก็บ ขุดยากครับมีรากไม้ด้วยครับ เดี๋ยวจะเอารถไถนะครับดันเก็บข้างๆนี้นะครับให้มันสวยนะครับ ครับตอนนี้ก็รถไถขึ้นเก็บคูแล้วนะครับ เก็บให้มันเรียบนะครับ อยากทำให้ เอฟ ซี ดูกันนานแล้วครับโคกหนองนาครับเพราะว่าอยู่บ้านก็ พ่ออยู่บ้านก็แกก็ทำโคกหนองนาเหมือนกันนะครับ ทีนี้ก็เอารถมาเดลมาลองทำดูครับ ก็จะมีที่สร้างบ้านด้วยนะครับ มีที่เลี้ยงปลา มีสระ เจาะลึกๆลูกหนึ่งนะครับ เพื่อเอาดิน วันนี้เก็บคูให้เสมอก่อนนะครับ พูดถึงประโยชน์โคกหนองนาครับ ก็มีเยอะครับ เหมือนพ่อผมอยู่บ้านก็ ปลาก็กินทั้งปีนะครับ ฝั่งคูสระก็ มีต้นกล้วยมี พืชผักผลไม้ครับ หลายอย่าง ก็ตั้งแต่พ่อทำมานะครับ ก็ น้อยมากครับที่จะได้ซื้อของกินนะครับ เพราะว่ามีทุกอย่างครับปลูกทุกอย่างที่กินครับ มีเยอะแล้วก็ขายครับ มีพอกินเราก็ กินเองครับ แบ่งปันเพื่อนบ้านญาติพี่น้องตัวเองครับ โคกหนองนาตัวนี้ผม เอาแบบของพ่ออยู่บ้านนะครับ มาขุดให้ เอฟ ซี ดูกันนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องช่างติ๊กModelด้วยนะครับ อย่าลืมตามต่อกัน อี พี หน้านะครับ เป็น อี พี สองครับ ตอนจบนะครับ ตอนสิบล้อถอยดินครับ สวัสดีครับ